แม่คะ ลูกค้าบอกว่าชอบ PrEP มากๆเลยอะแต่ว่ากินนานๆไปแล้วลำไส้มันจะอุดตันไหมคะ
<laughs> ไม่อุดตันจะมาอุดตันได้ยังไงเหตุผลที่ลำไส้อุดตันอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้ามีแผลหรือมีติ่งในกระเพาะอาหารลำไส้เพราะเกิดจากการทานไฟเบอร์และดีท็อกเนี่ยเป็นเวลานานๆแต่ไฟเบอร์และดีท็อกตรงนั้นเนี่ยเขามีสมุนไพรในการเร่งถ่ายเวลาถ่ายเนี่ยมันทำให้ปวดบิดแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้มีการอักเสบหรือว่ามีการฉีกขาดหรืออาจจะมีติ่งเนื้อสะสมพวกนี้มันเป็นเหตุทำให้ลำไส้อุดตันหรือแผลในกระเพาะอาหารทำให้ลำไส้แปรปรวนลำไส้ขี้เกียจแต่เหตุผลที่
เออ อืม ค่ะ
PrEB ไม่มีเพราะว่า1 PrEB ไม่มียาถ่าย
อืม
2 PrEP เป็นไฟเบอร์ออร์แกนิกแท้ 100% ที่ช่วยในการขับถ่ายและยังเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำซึ่งเป็นสิทธิพิเศษเจ้าเดียวที่ฉันออเดอร์วัตถุดิบนำเข้า
โอ้ my god
เพราะฉะนั้นการทานไปมันจะช่วยเคลียร์ของเก่าของเสียออกหมดและทำให้ลำไส้เนี่ยกลับมาขับเคลื่อนตัวทำงานได้ดีลดแผลในกระเพาะอาหารได้ดีและยังช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ด้วย
อ๋อ
เพิ่มการดูดซึมได้ด้วยมันก็เลยไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเพราะอย่างตัวฉันเองเนี่ยทานมาเนี่ย
อืม ค่ะ
7-8 ปีแล้วก็ยังปกติสุขครอบครัวฉันก็ทาน
อ๋อโอเค
ตอบไปได้อย่างมั่นใจได้เลยว่าไม่แน่นอน
ไม่อุดตันนะคะ
ใช่